สวัสดีค่ะวันนี้น้องจะมาวิว
รีวิวอะไรคะ
อันนี้
อะไรเอ่ย
ช็อกโกแลต
ไหน นี่เดี๋ยวแม่ชวนเพื่อนก่อนนี่
นี่
วันนี้น้องน้ำรินจะมารีวิวขนม kingo chocolate ค่ะ
กินโก้ช็อกโกแลต
เรามาเปิดกล่องกันเลย 1 2 3
ว้า
โอ้อันนี้มีคนแอบกินไปแล้วใช่ไหม
ว
นี่หุย
จะหยิบไปเอง
อาจจะหยิบเองหยิบเอง
จะเอาวันนี้ก่อน
เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ลองเทดูซิมีกี่กล่องเนี่ย
เอามาเอามา จากกอง
โอ้โห อ้าว
เจ็ด
เอาออกเอาออก โอ้โห เพื่อนๆค่ะ เยอะมากๆเลย <laughs> นี่ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะ แล้วเรามาลองชิมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
มันแกะไม่ได้
แม่แกะให้นะคะ
มันแกะไม่ได
อุ้ย
้
หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ น้องลินลองชิมดูซิ อร่อยไหม โอ้โห เป็นยังไงคะ
ถ้าใช้ช็อกโกแลตนิดนึงอ่ะ
เนาะ
แล้วก็อร่อยอ่ะ
โอ้โห ช็อกโกแลตหนึ่งแล้วก็อร่อย ใครซื้อให้คะ
ตอง
ขอบคุณแม่ตองยัง ขอบคุณแม่ตองนะคะ ที่ส่งขนมอร่อยๆมาให้น้องน้ำริน
อ๋อ
มากินเลย เป็นยังไงบ้างคะขนมรีวิวซิ
รสชาติแบบ เหมือนช็อกโกแลตนิดนึงอ่ะ
อ๋อ มันช็อกโกแลต
ให้มานั่ง
พ่อเล็กมานั่ง ลองชิม พ่อเล็กชิมไหนแม่ชิมซิ
เดี๋ยวจะหก
โอเค
วันนี้เดี๋ยวว่าจิ้มช็อกโกแลต
ไหนมันจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอเค
อร่อยนะคะ อันนี้กรอบๆแล้วก็จิ้มกับช็อกโกแลต อร่อยหวาน
รสชาติแบบ เหมือนโคโค่นัทช็อกโกแลต
อ๋อ เหมือนโคโค่นัทช็อกโกแลต
เนี่ย กินได้
โอ้โชว์เพื่อนก่อน โชว์ก่อน โชว์ก่อน โอ้โห เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ เอาอ้ามเลย อ้าม โอ้โห ทากินแล้วนะ <laughs> ด้านในก็จะเป็นเนื้อช็อกโกแลตอร่อยมากเลยนะคะ ในหนึ่งกล่องก็มีหลายชิ้นเลย มีประมาณกี่ชิ้นเนี่ย มีประมาณ 24 ชิ้นนะคะ แบบนี้ในหนึ่งกล่อง อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อกันดูนะคะ โอเค บอกเพื่อนๆสิคะว่าฝากอะไร
ฝากกดติดตามช่องน้องบินด้วยนะคะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
โอเคนะ วันนี้น้องน้ำรินกับแม่อุ้ยก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs>